สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว YouTube นะคะ แน่นอนค่ะบ่ายๆวันพุธแล้วก็บ่ายๆวันเสาร์อย่างนี้นะคะ เจอกับน้องน้ำเสรีไทยรถสวยนะคะ แน่นอนที่สุดเลยคือวันนี้น้องน้ำอยู่ที่นี่ค่ะ เสรีไทยรถสวยนะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ บริเวณนี้นะคือสี่แยกตะปานนะ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูรอบๆนิดหนึ่งนะคะ ให้ดูความอลังการของร้านนะว่าร้านเรานะมีรถเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งอีโคคาร์ต่างๆ หรือเป็นในส่วนของรถ SUV นะคะ หรือเป็นในส่วนของรถตู้นะคะ แล้วก็นี่วันนี้นะคะห้ามพลาดเลยใครที่กำลังมองหานะคะ รถนะคะที่สามารถนะบอกเลยว่าขับได้เป็นล้านกิโลเลยนะคะ ต้องยกให้กับ TOYOTA Altis เลยนะคะ บอกเลยว่าใช้งานกันไปยาวๆเลยนะคะน้องน้ำอัปเดตนิดนึงนะคะเผื่อใครเข้ามาดูแล้วว่าร้านเรามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วจะสิ้นเดือนเมษาแล้วนะคะ กับโปรโมชั่นนะคะของเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ภาคไหนนะคะ ก็จัดส่งฟรีค่ะ หรือจะรับเป็นส่วนลด 5,000 บาทก็ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ พร้อมกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้งหรือว่า 20,000 กิโล ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่8ไม่ใช่ค่ะ ขออภัยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.89 เท่านั้น พร้อมกับขับฟรียาวไปเลยค่ะ 90 วันนะคะ ทั้งหมดนี้จองเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันไหน ถูกใจคันไหน หรือว่าอยากได้รถอะไรก็สามารถ inbox พิมพ์นะคะคำถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาถามน้องน้ำได้ หรือจะโทรที่เบอร์น้องน้ำนะคะ เป็นเบอร์ 063-881-9665 นะอ่ะพูดนานแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าสำหรับ Altis นะ ก็จะมีให้ดู 2 คันนะคะ วันนี้เป็นในส่วนของ TOYOTA Altis นะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์นะคะ 1.6G นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2016 นะคะ ก็ยังจะเป็นโฉมหน้าตัวเดิมอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะ มาในราคาเพียงแค่ 379,000 บาทเท่านั้นสำหรับอันติสปี 16 นะคะ ก็จะได้โฉมหน้าเป็นโฉมหน้าเดิมนะคะ เป็นโฉมหน้าเก่านะคะ ในส่วนของอันติสเนาะ นี่นะคะ รายละเอียดนะคะ ก็ในส่วนของล้อนะคะนี่นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กนะคะ ได้ในส่วนของแม็ก TOYOTA นะคะ เป็นแม็กเดิมโรงงานมาเลย แต่ที่ความพิเศษคือยางใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะ ได้ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ตัวปี 16 นะคะ ก็นี่เป็นสีออกเป็นสีแบบบอลๆนะคะ บอลเงินนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างติดมาแบบนี้เนาะ และที่สำคัญนะ ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ เพราะว่าเราติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ รอบคันเลยนะคะ วันนี้คือบรรยากาศอาจจะแบบว่า ชุลมุนนิดนึงเนื่องจากว่ามีการขยับรถกันด้วยนะคะ รถมันเยอะนะ ก็ต้องขยับขยายนะคะอ่ะ อันติสนะบอกเลยว่า ความพิเศษของอันติสคือมัน คันใหญ่อ่ะนะ ขับขี่ด้วยกันแล้วก็คันใหญ่นี้ด้านหลังนะคะ ก็ด้านท้ายนะคะ นี่ไฟท้ายนะก็จะเป็นดีไซน์ ALTIS เลยนะคะนี่อ่ะเรามาดูภายในกันบ้างนะคะสำหรับปี 16 นะคะ ก็จะได้เป็นในส่วนของเบาะหนังสีเบจตากล้องแบบว่ายังเดินไม่ถึงนะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัวนี้นะคะบอกเลยว่า สภาพนะคะของเบาะนะคะ ยังใหม่เอี่ยมไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยขีดข่วนนะคะฝ้าเพดานอะไรนะคะ ยังใหม่ฝ้าค่ะฝ้าค่ะตากล้องฝ้า <laughs> เพดานนะคะ ยังใหม่เอี่ยมไม่มีรอยเจิมใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะในส่วนของตัว ALTIS นะคะ ปี 2016 นะคะ นี่ด้านหน้าก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทธรรมดานะคะ นี่ช่องแอร์คือบอกเลยว่า ใหญ่มากนะ <laughs> นี่นะคะดู ภายก็มีในส่วนของเครื่องเสียงให้นะคะ เป็นแบบวิทยุนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็คอนโซลก็จะเป็นออกสีดำตัดกับสีเบจนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะก็คือเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับตัวรถได้ลงตัวมากเลยโอเค ใครที่กำลังมองหา ALTIS นะคะ ปี 2016 นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคะ คันนี้ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ฟังให้ดีนะคะ อัน TOYOTA ALTIS 1.6G ปี 2016 นะคะ ราคา 379,000 บาท ผ่อนเพียงแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น ที่สำคัญถ้าคุณประวัติดี มีประวัติผ่อนเกินปีประวัติดี คันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ ง่ายไหมง่ายนะอ่ะมาดูคันต่อไป ตากล้องจะไปได้ไหมรูนู้น อ่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น TOYOTA ALTIS เช่นเดียวกันค่ะ ปี 1.6G นะคะ ปี 2018 นะคะ ตัวนี้จะได้โฉมหน้าใหม่นะคะ เป็นโฉมหน้า Minor Change นะคะ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ แบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2018 นะคะ มาในราคาเพียงแค่ 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยนะ ตัวนี้ผ่อนสบายๆ เพียงแค่ 8,000 นิดๆ นะ นี่โฉมหน้าแบบนี้นะ Minor Change สวยๆ แบบนี้เลยมาพร้อมกับไฟหน้าที่แบบว่ายังใสอยู่นะคะ ในส่วนของล้อนะคะ จะได้เป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ เป็นแม็ก TOYOTA มาพร้อมกับยางปีใหม่ทั้ง 4 เส้น เดี๋ยวให้ดูดอกยางใกล้ๆนิดนึงนะ ความใหม่ของยางนะ ดอกยางยังเด้งดึงนะคะ นี่นะคะร่องยางยังลึกอยู่เลยนะคะ นี่ ตัวนี้ก็เป็นออกสีเทาดำไม่ใช่สีเทาเงินขออภัยค่ะ เทาเงินนะมันจะเข้มกว่านะคะ แล้วก็ติดฟิล์มให้รอบคันนะคะ ตัวนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนี่นะคะ ตัวนี้ ด้านหลังก็คือ หรูหราเลยนะคะหรูหราสไตล์ ALTIS นี่นะคะสไตล์ ALTIS คืออะไรรู้ไหมคะที่เก็บสัมภาระกว้างมาก กว้างกว่า ALTIS ไม่มีอีกแล้วนะคะ บอกเลยนะคะ นี่ไม่ต้องดูนะขนนก อ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของด้านในนี้ นี่มาพร้อมกับยางอะไหล่นะยางอะไหล่นี่เหมือนไม่เคยใช้เลยนะคะ ติดมา ไม่มีการใช้เลยนะคะ ยางอะไหล่อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านหลังกันบ้างอ้าวตากล้องไปฝั่งนู้นเลยค่ะ ที่จริงตากล้องมาฝั่งนี้นะ เบาะนะคะ ด้านในก็เป็นสีเบจแบบนี้เลยสวยๆนะคะ มี belt ให้นะคะ ด้านหลังนี่นั่งได้ 2-3 ท่านเลยนะคะ มีส่วนของจุดชาร์จไฟให้ด้วยนะตรงนี้เองนะ เบาะใหม่เอี่ยมนะ ฝ้าเพดานไม่มีรอยเจิมใดๆทั้งสิ้นนะมาดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้เดี๋ยววนมานิดนึงตากล้อง ไม่ใช่เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้ ว่าในส่วนของปี 2018 เนี่ย มันจะเป็นในส่วนของ Smart Keyless นะคะ ก็คือไม่ต้องไปกดปลดล็อกอะไรเลย สอดมือเข้าไปมันก็คือสามารถปลดล็อกได้เลยนะคะ ตัวนี้นะ เป็นระบบ Push Start นะคะ ตรงนี้นะ คือให้ดูช่องแอร์นิดนึงใหญ่มากนะคะ ปรับหมุนได้ 360 องศาเลยนะ ไม่ถึงนะ ประมาณ 90 องศาได้นะ หมุนไปหมุนมาเนาะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายนะคะ นี่เครื่องเสียงอะไรแอร์นะคะ บอกเลยว่าสวยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ TOYOTA นะคะ Altis นะคะ 1.6G ปี 2018 มาในราคาเพียงแค่ 449,000 บาทเท่านั้นที่สำคัญผ่อนเพียงแค่ 8,000 นิดๆนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือคันนี้ขับได้เป็นล้านกิโลเลยค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหา TOYOTA Altis อยู่น้องน้ำบอกเลยว่าแนะนำเข้ามาดูที่ร้านได้นะคะ หรือว่าจะพิมพ์เข้ามาสอบถามก็ได้นะคะ บอกเลยนะคะว่าจองเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน คุณก็สามารถซื้อรถของเราได้นะคะ มีคำถามนะคะ พิมพ์เข้ามากันได้เยอะนะคะ โอเคค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามานะคะ น้องน้ำย้ำเบอร์โทรอีกครั้ง 063-881-965 063-881-965 เดี๋ยวน้องน้ำจะพิมพ์ไว้ใต้คลิปนะคะ สนใจนะคะ ก็พิมพ์เข้ามาสอบถามได้ปรึกษาได้นะคะ อย่างที่บอกเนาะโอเค ถ้าผิดพลาดประการใดใดๆน้องน้ำก็ขออภัยด้วยนะคะ วันนี้อากาศร้อนนิดนึงอาจจะไลฟ์แบบรีบๆๆๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะก็สอบถามเข้ามากันเยอะๆนะคะ ก็บอกเลยนะรถที่ร้านนะคะ เราการันตีคุณภาพนะคะ บอกเลยว่าเสรีไทยรถสวยของเรานะคะ เปิดบริการที่สุราษฎร์มานานกว่า 20 ปีแล้วมั่นใจได้ รถที่ร้านของเราการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำที่สำคัญนะคะ ไมล์แท้ 100%เลยนะคะ โอเค คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ